แซ่ซ้องยินดี คู่รักหมื่นล้าน ทายาทเดอะมอลล์ CEO โซล่า เตรียมสละโสด คุกเข่าขอแต่งงานกันไปเมื่อปี 2022 หลังคบหาดูใจกันมาหลายปี สำหรับคู่รักหมื่นล้าน บลูไพลิน อัมพุทธ ทายาทเดอะมอลล์ และปุณตรีรัตน์ สิริจันทโรภาส นักธุรกิจด้านพลังงานโซลาร์รูฟ และเมื่อบ่ายวันอังคารที่ 17 ตุลาคม 2566 ว่าที่บ่าวสาวพร้อมด้วยสองครอบครัว เดินทางไปทำบุญที่วัดราชบพิตรและวัดสระเกศ พร้อมเผยภาพชุดพรีเวดดิ้งแสนหวาน ท่ามกลางเหล่าเซเลบคนดัง และคนบันเทิงที่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย สำหรับปุ้นตรีรัตน์เป็นนักธุรกิจชื่อดัง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท New Energy Plus Solution หรือ NEPS บริษัทด้านพลังงานทางเลือกชั้นนำของประเทศไทย ด้านบลูไพลิน อัมพุทธ เป็นลูกสาวคนที่สองของนายสุรัตน์ อัมพุทธ ประธานกรรมการอาวุโส กลุ่มเดอะมอลล์ ปัจจุบันคุณบลูดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์กรุ๊ป